เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสายอาชีพ Berserker สายหลักที่ผมเล่นณปัจจุบันว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ย การอัพ skill รูปแบบ PVE PVP การจัดเซตอุปกรณ์ และก็การหาค่าสถานะต่างๆ ของตัวละครเนี่ยทำยังไง และจะทำแบบไหนให้ตัวละครของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงไม่ว่าจะเป็นกับบอสและก็การไต่ด่านนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวสายอาชีพ Berserker ใน part นี้นะครับเราจะทำการแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อหลักๆ เลยนะครับผมขอเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับนั่นคือรูปแบบ skill PVE แล้วก็ PVP สำหรับรูปแบบ skill ของตัวละคร Berserker นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเลเวล 1 จนถึง 60 นะครับว่าเราจะจัดเซตยังไงจัดรูปแบบ skill ในรูปแบบไหน ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอาชีพ Berserker ครับมันเป็นอาชีพที่เราสามารถเปลี่ยนค่า SP ของตนเองครับให้เป็นค่าโล่และตัวละครเขาครับมีความสามารถในการเป็นอมตะ 10 วิ ซึ่งในช่วงระยะเวลา 10 วินี้นะครับเขาสามารถทำ damage ได้เท่าไหร่ก็ตามครับเขาจะมีเปอร์เซ็นต์การหาค่า damage ที่ทำได้เปลี่ยนเป็นค่า SP ทำให้เป็นตัวละครครับที่สามารถเล่นในรูปแบบ PVE ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ PVP ได้โกงมากๆและในส่วนนี้ครับขึ้นอยู่กับ step และก็การใช้งานของแต่ละผู้เล่นนะครับไม่มีอะไรตายตัวนะยิ่ง rank สูงๆเนี่ยการต่อ combo แล้วก็การ combo skill เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับซึ่งใน part นี้ครับพอจะมายกตัวอย่าง skill ให้พอเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ละกันครับสำหรับคลาสแรกนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสายของ PVE กันหน่อยละกันครับในรูปแบบของตัวละคร Berserker ในรูปแบบ PVE นะครับในช่วงต้นเนี่ยเราสามารถจัดเซต skill ได้ตามปกติเลย แต่เราสามารถปรับรูปแบบ skill เมื่อถึงตอนเลเวล 45 ครับเมื่อถึงเลเวล 45 ครับตัวละคร Berserker ครับเขาจะมี skill ultimate รูปแบบใหม่นะครับนั่นคือทำลายล้างนรกนะครับซึ่งไอ้ skill เนี่ยครับมันจะเป็นการสร้าง damage กายภาพทั้งหมดที่รุนแรงอย่างมากกันเลยทีเดียว วิธีที่ผมใช้ในรูปแบบของ PVE ครับก็คือผมจะเน้น skill ในการโจมตีวงกว้าง ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า skill ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็กดไปที่ skill ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรัศมี skill นะครับมันก็จะมีการทำ damage เป็นวงกว้าง ซึ่งแต่ละ skill ที่ผมเล่นนะครับผมก็จะเน้นวงกว้างเป็นหลักเพราะว่าในรูปแบบของการ PVE เนี่ยเราจะต้องเคลียร์มอนให้ไวเคลียร์มอนให้เร็วนะครับในรูปแบบที่หลากหลายนั่นเองนะครับมี skill ทุบพื้นบ้างแล้วก็มี skill ในการทำลายโล่ศัตรูบ้างนะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากจะ Copy preset นะครับสามารถกด add เพื่อนมาได้เลยแล้วก็สามารถ Copy skill ที่ผมใช้ในรูปแบบของ PVE ได้เลยนะครับผม skill ที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับลักษณะ skill ที่ผมกำหนดค่านะครับเป็นแบบนี้เลยก็คือ skill นี้นะครับไว้พุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ระหว่างทางที่พุ่งเนี่ยจะเป็นการทำ damage รอบข้างไปในตัวด้วย ส่วน skill อันนี้ครับมันจะเป็นการชาร์จนะครับทุกคนชาร์จแล้วก็จะฟันศัตรูนะครับมันมีรูปแบบการโจมตี 2 แบบก็คือชาร์จโจมตีกับพื้นกับชาร์จโจมตีทางอากาศนะครับรัศมีแล้วก็การทำ damage ก็จะแตกต่างกัน ส่วน skill ที่2นะครับในช่องที่2เนี่ยมันจะเป็น skill รวบ monster วงกว้างนะครับเวลาแบบเจอมอนเยอะๆหรือว่าในท้าทายห้วงลึกเนี่ยผมจะเปิดด้วย skill ที่ 2 ก่อนเพราะว่ามันจะทำการเคลียร์มอนหมู่ได้ค่อนข้างดีนะครับมากกว่า 10 ตัวเนี่ยหายหมดเลย ส่วน skill ต่อเนื่องครับอันนี้ก็จะเป็นแบบหมุนวนนะครับผมหมุนวนในนี้ก็จะเป็นการเคลียร์วงกว้าง แต่เราสามารถเคลื่อนที่ไปหาศัตรูเหล่านั้นได้ง่ายด้วย ส่วน skill ที่3ครับก็จะเป็นปักดาบใส่กับพื้นนะครับแบบทุบพื้นนะครับศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะโดน damage ทั้งหมด ส่วน skill ต่อเนื่องครับก็จะเป็นการกระโดดทุบเช่นเดียวกันครับอันนี้คือสามารถเพิ่มระยะการโจมตีที่ไกล แล้วก็เวลาทุบพื้นเนี่ยมันจะโจมตีแบบกระจายนั่นเอง ส่วน skill ที่4ครับมันก็จะเป็นการฟันคลื่นดาบนะครับไปทางด้านหน้านะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะเป็นการฟันคลื่นดาบเหมือนกัน แต่ไอ้คลื่นดาบที่ 2 ที่เป็นต่อเนื่องนี่ครับมันจะมีการระเบิดมาในตัวด้วย ส่วน ultimate ครับผมจะใช้ในส่วนของทำลายล้างนรกนะครับที่จะเป็น ultimate แบบฟันใส่ศัตรูด้านหน้าเลย แล้วก็ปลุกพลังตอนเลเวล60ครับ skill อันนี้จะค่อนข้างแรงเป็นพิเศษครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำลายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีระเบิดต่อเนื่องตามมาครับ และที่สำคัญเป็น super armor ครับ ไม่สามารถถูกขัดได้เจาะเกราะระดับกลางนั่นเอง รูปแบบ PVE ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนในรูปแบบของ PVP นะครับผม การใช้งาน skill PVP เนี่ย จะสังเกตว่าเราจะแทบไม่ได้ใช้งาน skill ที่เป็นเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ หลักๆเวลาเราใช้งาน PVP ครับ เราจะต้องปลดล็อกในส่วนของคุ้มคลั่งไม่ย่อท้อครับ หรือเรียกง่ายครับว่าอมตะ 10 วินั่นเอง ซึ่งระหว่างการเป็นอมตะครับ เราสามารถดูดซับ damage ที่ทำได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า SP และในการประลองครับมันก็จะมี skill ติดตัวของการประลอง ซึ่งในส่วนนี้ผมต้องบอกเพื่อนก่อนว่า การเลือกใช้ skill จะแตกต่างกันนะครับ เพราะให้มันต่อ combo ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยใช้งานได้แค่ 1-2 skill ในการ combo 1ครั้ง บางคนใช้ได้ 3-4 skill ยิ่ง rank สูงครับ การต่อ combo มากกว่า 3 skill มันจะเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่ยอมล้มให้เราต่อ combo ได้ง่ายแน่นอน ในส่วนนี้เพื่อนๆจะต้องเล่นอาชีพให้ถนัดแล้วก็ฝึกใช้จนเคยชินนะครับผม skill ที่ผมจะใช้ในรูปแบบของการ PVP นะครับนั่นก็คือ skill ประเภทพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับอันนี้พุ่งระหว่างพุ่งโดนแน่นอน แต่ก็จะมีรัศมีการพุ่งที่แคบนิดหนึ่งนะครับอันนี้กระโดดทุบกระโดดทุบเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญครับเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนที่อยู่บนอากาศครับศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นเราได้แบบแน่ๆก็คือถ้าเขาเล่นในมือถือหรือว่าเขาไม่ได้ตั้งค่าการ PVP ไว้ครับเวลาเล่นอยู่ที่สูงครับการมองหรือว่าระบบฟังก์ชันการล็อกของ ตัวละครเนี่ยมันจะมองยากนิดหนึ่งครับทำให้เวลาเรากระโดดพุ่งใส่ศัตรูเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโกงนะครับส่วน skill ที่เหลือครับก็จะเป็นรวบแล้วก็ฟันส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ หลักๆที่เราจะใช้ครับคือ skill พุ่งไปหาครับ skill ทุบพื้น skill กระโดดทุบนะครับ skill ปั่นจะเป็นประมาณนี้เลยครับแล้วก็ที่เหลือตีธรรมดาได้เลยเพราะระหว่างที่ศัตรูล้มแล้วนะครับเขาจะไม่สามารถขยับตัวได้จนกว่าขีดเลือดของเขาเนี่ยจะไปถึงดาวที่กำหนดไว้ของรูปแบบของการ PVP แล้วก็ถ้าเราหลุด combo หรือว่าตีไม่ได้โทนอ่ะเกินประมาณ1วิอ่ะตัวละครศัตรูเนี่ยถึงจะสามารถลุกขึ้นมาได้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะ step PVP เนี่ยแต่ละคนแตกต่างกันเดี๋ยวผมมีรูปแบบของการ PVP ให้ดูในช่วงท้ายด้วยนะอันนี้คือรูปแบบที่1 นั่นคือการจัด skill นั่นเอง ในหัวข้อต่อมาครับ หัวข้อที่ 2 นั่นคือการทำอุปกรณ์ให้ตรงกับสายตัวละครที่เราเล่น ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าวิธีการทำค่าพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าพลังต่อสู้ แล้วก็ค่าต้านทานเวทนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปดูในส่วนของคู่มือกันก่อนนะครับสำหรับคู่มือครับมันจะเป็นระบบที่จะช่วยแนะนำผู้เล่นใหม่มากๆเลยว่าไอ้ตัวละครที่เราเล่นณปัจจุบันเนี่ยควรเน้น damage อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น damage กายภาพ damage เวทหรือว่าความเสียหายธาตุต่างๆนะครับสังเกตที่ลักษณะ skill ที่เพื่อนๆใช้นะครับบางอาชีพเนี่ยมันจะมีสายฟ้า มันมีเผาไหม้ อันนี้คือเป็นการเห็นสถานะได้ชัดเจนมากๆ เมื่อเราเห็นสถานะได้ชัดเจนครับ เราสามารถตีบวกค่าเสริมต่างๆ ตาม option เสริมได้เหมือนกัน ในส่วนของคู่มือครับ มันจะเป็นการบอกว่าภาพรวมของตัวละครของเราเนี่ยควรเน้นอะไรนะครับ แล้วก็ status ต่างๆ ซึ่ง status ของตัวละครผมณตอนนี้นะครับ ก็จะเน้นในส่วนของพลังกายที่เป็นในส่วนของ damage กายภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอัตรา critical กายภาพแล้วก็ critical เวทนะครับ ตัวผมเนี่ยเป็นกายภาพก็ต้องเน้นในส่วนของ critical กายภาพ แต่ถ้ามีค่า critical เฉยๆเนี่ยมันจะทำการบวกให้ทั้งสองค่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ damage critical ด้วย ป้องกันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นในส่วนของค่า max HP เปลี่ยนเลือดให้เป็นโล่นะฮะ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ นั่นคือเราจะต้องมาทำการจัดเซตอุปกรณ์สำหรับเซตอุปกรณ์ที่ผมแนะนำให้ใช้ในช่วงแรกนะครับ คือสามารถใช้เซตนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ตัวเกมแจกในส่วนของการ craft เบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถ craft พวกนี้ full set ได้เลย ถามว่าต้อง craft ทำไม เพราะว่าเราจะ craft เพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถยืนได้นะครับ แล้วก็ค่าต้านทานเวทถึงต่อการตี monster นั่นเอง เมื่อค่าต้านทานเวทถึงครับ การฟาร์มของเราเนี่ยมันก็จะง่าย ใส่เซตนี้ไปก่อนครับ ตามที่ระบบตัวเกมแนะนำหลังจากที่เราไปฟาร์มแล้ว drop มาครับ ก็พยายามใส่ในส่วนของเซตที่เป็นระดับ epic ซึ่งในส่วนนี้ครับแล้วแต่ดวงนะว่าจะ drop ของอะไร ซึ่งของผมเนี่ย drop ของ Gunner เนี่ยมา 2 ชิ้นแล้วทุกคน เอาจริงๆ ถ้าตัวละครผมเล่น Gunner ครับ เอฟเฟกที่ได้มาโคตรดีมากๆครับ อันนี้ 2 ชิ้น ผมว่าเดี๋ยวคลาสที่ 4 นะครับ ผมจะเล่นเป็นส่วนของ Gunner เนาะ แล้วก็มี drop ตรงสายที่เป็นรองเท้านะครับผม ถ้าตรงสายเนี่ยมันจะช่วยบวกในส่วนของ skill ความสามารถของอาชีพ Berserk นะครับแผ่นดินไหวก็ไอกระโดดทุบพื้น แล้วก็ระเบิดไป 3 ทีนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มนะครับทำให้อัตรา critical บวก 40%แล้วเวลาเราใส่ครบเซตนะครับ มันก็จะช่วยเสริม damage ต่างๆของตัวละครเราด้วย ใส่เบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธน่ะพยายามเลือกอาวุธที่เป็นการบวก skill ของตัวละคร Berserker จะดีมากๆครับ มันจะทำให้เลเวล skill เนี่ยจากปกติเราอัพได้เลเวล5ใช่ไหมครับ มันจะเป็น6/5 หรือว่า 10/5 ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอัพ skill ในรูปแบบไหน แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามกันพอสมควรเลย นั่นคือ buff ต่างๆ เวลาเราใช้งาน skill ไม่ว่าจะเป็นของแฟชั่น หรือว่าจะเป็นของอุปกรณ์ เพราะว่าเวลาเราใช้งาน skill นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงของแฟชั่นกันก่อน คือมันจะมี buff เสริมนะครับที่จะเป็นการเพิ่มพลังการโจมตีนะครับ แล้วก็มีการบวกเลเวลต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ ไม่ควรมองข้าม ฉายาก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่สามารถหาฉายาระดับสูงได้ก็จะดี เพราะจะช่วยบวกในส่วนของพลังโจมตี damage วงกว้างอันนี้เพิ่มขึ้น จะสังเกตไหมว่าทำไมบางคนเนี่ยค่าพลังน้อยกว่าเรา แต่สามารถทำ damage ได้มากกว่าเรา เพราะว่า ฟังก์ชันเสริมต่างๆที่ตัวละครเขาบวกมาเนี่ยมันค่อนข้างดี แล้วก็ option set ที่เราสวมใส่ครับมันก็จะมีการบวกคุณสมบัติต่างๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ส่วนพวกตราหรือว่าการอัญเชิญแห่งความหวาดกลัวเนี่ยก็หามาใส่ก่อนนะครับ ได้ค่าต้านทานเวทด้วย ได้ค่าต้านอัตรา critical กายภาพนะครับ แล้วก็ damage ต่อสถานะต่างๆเนี่ยเพิ่มเติม อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ก็ค่อยเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราถึงเลเวล60 เนี่ย การทำของเนี่ยมันก็จะเริ่มช้ากันแล้ว แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยขยันเล่นตัวละครรองหลายๆตัวครับ เราสามารถเอาตัวละครรองเนี่ยไปฟาร์มระดับ Epic ได้นะครับ พอเรา drop ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคำว่าแชร์ร่วมกันได้ เราสามารถโยนของพวกนี้ ให้ตัวละครหลักของเราได้ในกรณีที่มันตรงสายกับเรา หรือว่าตรงสายกับตัวละครอื่นๆ ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถดึงของพวกนี้มาใช้งานได้ง่ายนั่นเอง ส่วนระบบวงจรนะครับ ระบบวงจรเนี่ยถ้าเป็นค่า status หลักนะครับ มันก็จะมีในส่วนของค่า SP โจมตี อัตรา critical แล้วก็ damage critical แล้วก็ส่วนเสริมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของความเสียหายธาตุต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องดูว่าตัวละครที่เราใช้เนี่ย เป็นธาตุอะไรนะครับ โจมตีแบบไหน ถ้าเป็นธาตุต่างๆ ก็ใช้ธาตุได้เลย แต่ถ้าของเราไม่มีธาตุครับ มันจะมีในส่วนของ damage โจมตีปกติ ให้ใส่ damage โจมตีปกติไปได้เลยนะครับสำหรับ Berserk เนี่ยมันจะไม่มีธาตุตายตัวเนาะ มันก็จะเป็น damage โจมตีปกติ เราก็สามารถเอามาใส่ได้ แล้วเวลาเราตีบวกนะครับ ตามเงื่อนไขก็จะมีการปลดล็อก status เสริมต่างๆ นั่นเอง นี่เห็นไหมก็จะมี status เสริมมา แล้วก็เวลาเราอัพไปครับ เราสามารถอัพได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล 20 นะครับเพื่อนๆ อัพไปได้เลย แล้วก็ค่อยๆ cut off ไปนะครับ พวกนี้จะได้รับจากการที่เราลงไปฟาร์มในส่วนของห้วงลึกนะฮะ เพราะว่าพลังงานที่ตัวเกมให้ในแต่ละวันเนี่ยเหลือๆนะครับผมนี่เห็นไหมพลังงานส้มไอ้นี่ดีวันต่อวันนะครับ แต่จะใช้ได้แค่ต่อตัวละครเท่านั้นนะครับ เราจะเอาตัวนี้ไปฟาร์ม เราก็เอาไปใช้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้มันก็จะ reset ใหม่นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการจัดเซตอุปกรณ์นะครับ อย่างต่อมานะครับในส่วนของหา การฝังนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ นอกจากวงจรแล้วนะครับ มันจะมีระบบที่มีชื่อว่าตรานะครับ ระบบตรานะครับ มันจะเป็นระบบที่จะช่วยเสริม status ที่หลาย ๆ คนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าในส่วนของ status ที่มันจะเสริมนะ มันจะเป็นในส่วนของพวกความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็ status เสริมต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ครับ มันสามารถเลื่อนขั้นได้ ถ้าจะให้ทุกคนเห็นภาพได้ชัดเจน ให้เพื่อนไปดูที่สมุดภาพเนาะ แล้วก็ไปที่สมุดตราสำหรับระบบสมุดตราครับ เวลาเราเลื่อนขั้นเป็นขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 เนี่ย เราจะต้องมีตราชิ้นนั้นน่ะเป็นวัตถุดิบหลัก 1 ชิ้น แล้วก็วัตถุดิบในการกินอีก 2 ชิ้น ขอให้เป็นระดับเดียวกันจะดีที่สุด พวกนี้จะได้รับจากการที่คุณเอาพลังงานที่เหลือๆในพลังงานส้มเนี่ยไปฟาร์มใน dungeon ต่างๆ ถ้าต้องการตราอะไรก็ไปฟาร์มได้เลย เพราะตราแต่ละชิ้นเนี่ยราคาขายเนี่ยค่อนข้างแพง และเวลาเราได้มาเนี่ยมันจะส่งผลต่อ status ตัวละครที่สูงมากๆครับ มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธาตุมืด อันนี้ธาตุน้ำแข็ง โจมตีกายภาพ โจมตีเวทนะครับ อันนี้ธาตุไฟ สายฟ้า อันนี้ damage ต่อบอสนะครับบางทีเราได้มาเราตีบอสแรง ถ้าอัพเป็นขั้น 3 ได้ 6%นะทุกคน แล้วมันใส่ได้บางชิ้นเนาะ บางชิ้นก็ใส่ได้ตามตำแหน่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะหุ้มนะครับ แล้วก็รองเท้า อันนี้ได้ damage skill damage โจมตีปกตินะครับ แล้วก็ SP อันนี้อัตรา critical กายภาพ critical เวท แล้วก็ damage critical นะครับ ได้หมวกกับถุงมือนะครับ ถ้าลองใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็อัพเป็นเลเวล3เนี่ย เห็นไหมก็จะได้ประมาณ 8%ละ อันนี้ความเร็วโจมตีพวกนี้ค่อนข้างสำคัญครับ แล้วก็ควรหามาใส่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าเราใส่เนี่ย มันจะส่งผลต่อตัวละครของเราเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะดูเหมือนน้อย แต่ถ้า stack เป็นหลาย ๆ ชิ้นนะครับ บอกเลยว่า status ที่ได้กลับมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ อันนี้สามารถฟาร์มได้นะครับ ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้สิ่งที่ drop ไปก่อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้ เราใส่ไปก่อนได้เลยนะครับ มันก็จะมีการปรับ preset ได้ อันนี้เป็นเซตพื้นฐานหลัก เวลาเราใส่มันก็จะมีค่าสถานะบอกว่า เอ้ยเนี่ยเราจะเอาไว้ตีอะไร เอาไว้ตีบอสนะครับ เอาไว้ PVP หรือว่าเอาไว้แบบทำ damage กับมอน ก็สามารถเตรียมตราสำรองไว้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะโอนย้ายตามค่าตีบวกของเรานั่นเองนะฮะ ก็สามารถจัดกันได้นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับเราก็ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมค่าพลัง แต่เวลาเราฝังไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถถอดออกได้นะครับ นอกจากเราจะเอาอันใหม่เนี่ยมาฝังแทนอันเก่าเนี่ยถึงมันจะหายไปนะครับ อันนี้ก็ลองคำนวณดีๆว่าเราจะฝังอะไรหรือว่าเราจะเอาอะไรออกนะครับ ไม่นั้นแบบมันหายแน่นอน ก็ดูว่าอันไหนยังไม่มีก็สามารถฝังไปได้ อันนี้มีโจมตี damage กายภาพโจมตีเวทใส่ไป ข้อดีของการเล่นหลายๆตัวครับ เราสามารถหาพวกนี้ได้จากตัวละครรองด้วยนะครับ แล้วก็โยนเข้าคลังบัญชีได้เลยนะครับ ตัวละครหลักเราก็จะได้รับของพวกนี้ไปพร้อมๆกันนั่นเอง แรกๆก็อาจจะฟาร์มยากแต่ถ้าหลังๆเนี้ยบอกเลยว่าเหลือเฟือแน่นอนนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพ Berserker นะครับซึ่งบอกเลยครับว่าเซตที่เราใช้ณปัจจุบันครับทำ damage ได้แรงแล้วก็รวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพครับช่วงท้ายเราจะพาทุกคนเนี่ย ไปทดสอบ damage กับ content ต่างๆนะครับเอาเป็นห้วงลึกแล้วกัน ในส่วนนี้เราจะต้องใช้เวลาในการลงที่ค่อนข้างไว เวลาเราต่อ combo หรือว่าต่อ skill เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงห้วงลึก เริ่มต้นด้วย skill 2นะครับเป็นการเคลียร์มอนทั้งหมดนะครับปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็เคลียร์สังเกต buff ทางด้านซ้ายได้เลยนะครับมันจะมี stack buff ขึ้นมาเนาะนี่แล้วก็จากนั้นผมก็จะกด ประสานพลังงาน skill ulti ครับแล้วก็ ulti รอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ก่อแตกแล้วปุ๊บระเบิดติ้วเรียบร้อยประมาณนี้ วิธีการ combo ในรูปแบบของ PVE นะครับในการทำรอบในห้วงลึกนะฮะ มันก็จะจบได้ค่อนข้างไวนะครับเห็นไหมได้ของค่อนข้างดีได้นี้มาด้วย เรามาดูว่า op ตรงหรือเปล่าแล้วก็สังเกตไหมครับว่านี่ข้อดีของการมีฉายาแล้วก็มีอาวุธแฟชั่นก็จะมี buff พวกนี้ขึ้นมานะครับมันค่อนข้างที่จะดีนะในการทำ damage ในระยะยาว บาง option บางเซตนะครับเวลาเราใช้ skill หรือว่าอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมี option เสริมต่างๆเวลาคุณทำอัตรา critical หรือว่าทำ damage ต่อเนื่องก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับรอบนี้ PVP ที่ผมเจอนะครับก็จะเป็นน้องหุ่นนะฮะ สายควบคุมระยะไกลนะครับไม่ใช่ guardian ก็ต้องระวังนะถ้าเจอ step ดีๆคือเขาโหดมากเลยนะ เรากดล็อกเป้าหมายอันนี้ปลดล็อกอันนี้ล็อกนะครับอันดับแรกคือพุ่งไม่ให้เขาใช้ skill ก่อนปึ๊บโอเห็นไหมเขาพยายามแบบ ไปไกลๆปึ๊บอันนี้เขาหลุดแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อันนี้เห็นไหมเราโดน ลบก่อนลบก่อน ตอนนี้โล่เราเสียนะครับ ชาร์จพลังงาน แล้วก็เข้าไปรัวใหม่อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ถอยมาครับ reset พลังงานของเรา แล้วก็เข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะ พยายามทำจังหวะประมาณนี้แหละ โอเค <laughs> skill โคตรไกล ต้องระวังนะ ปึ๊บ สับไป reset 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 อันนี้แล้วแต่ step นะทุกคน ก็ระวังพลาดกันด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขาเร่งจังหวะตัวเองโดยการที่เข้ามาใกล้ผมเร็วเกินไปนะ ถ้าเขายื้อจังหวะนิดหนึ่งเนี่ย เขาก็จะสามารถเอาชนะผมได้นะจริงๆเมื่อกี้เขาเริ่มได้ค่อนข้างดีมากๆ การเร่งจังหวะตัวเองก็เป็นอะไรที่ควรระวังนะ ยิ่งถ้าแรงสูงๆเนี่ย การ PVP มันก็จะเดือดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ part แรกการไกด์อาชีพ Berserker ใน part ต่อไปครับ เราจะมีการไกด์อาชีพอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ